สวัสดีครับ พบกับลุงเสกอีกแล้วนะครับ เราจะมา ลงทะเบียนรับค่าโทรฟรีนะครับ ค่าโทรฟรีก็คือ100 นาทีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเอาไปใช้ จะโทรวันนี้หมดวันนี้ก็เรื่องของคุณนะครับ แต่ว่าเราจะมา สมัคร รับค่าโทรฟรี 100 นาทีเนาะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ก็ มีอยู่ 5 ค่ายเนาะที่เข้าร่วมให้เรา รับค่าโทรฟรีนะครับ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ วิธีลงก็ให้เรากดอย่างนี้แล้วนะครับ ดอกจัน 170 ดอกจัน แล้วก็ตามด้วย หมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ แต่ว่าผมใช้ 2 เบอร์นะครับ ก็ลงทะเบียนได้ทั้ง 2 เบอร์นะ นะครับ แล้วก็ตามได้ตัวนี้ อันนี้ผมใช้ไม้นะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ นะครับ เนาะ แล้วก็ นี่เราก็ตามด้วย สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดโทรออกนะครับ ก็รอดูว่าเขาจะส่ง SMS ยืนยันสิทธิ์นะครับ อันนี้ โทรออกไปเลยนะครับ ก็นี่กรุณารอรับ SMS นะครับ ตัวนี้ ภายใน 24 ชั่วโมงเนาะ ปึ๊บตกลงนะครับอันนี้ผมก็จะรอดูนะครับ จากผ่านไปเมื่อกี้นะครับ ก็มี SMS เข้ามานะครับ นี่นะครับเราจิ้มเข้าไปดูเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหม ท่านได้รับสิทธิ์ โทรฟรี 100 นาทีทุกเครือข่ายจากรัฐและสำนักงานกสทช.กรุณารอรับ SMS เพื่อยืนยันใช้งานจากผู้ขอรับนี่นะครับ ตัวนี้ ได้รับแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปเช็คดูว่าเอ้ยมันมีตัง เข้าหรือเปล่าเนาะ อันนี้ลองเช็คดูก่อนนะครับ ครับ ตัวนี้ นี่ผมจะเช็คดูนะครับ แบบหนึ่งเนาะ อันนี้เงินผมนะครับ25 บาทนะ ที่มันเหลือนะครับ แต่ว่าไอ้โทรฟรีนี่มันน่าจะมีอยู่แล้วแหละ ที่เขาบอกว่า ให้รอเนาะอันนี้ให้รอนะครับ นี่ นะครับ ท่านได้รับสิทธิ์โทรฟรี 100 นาทีทุกเครือข่ายจาก รัฐและสำนักงานกสทช.กรุณารอ SMS ยืนยันเพื่อเริ่มใช้งานนะ อันนี้รอนะครับ แต่ว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เนาะ อันนี้ก็ลองไปทำดูนะครับ นี้เรามาดูอีกทีนะครับ ว่าเราได้อะไรอีกพอดีมีข้อความเข้ามาแล้วนะครับปึ๊บเราจิ้มเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับแป๊บหนึ่งเนาะเมื่อกี้ มันอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ นี่นะครับรับสิทธิ์โทรฟรีทุก เครือข่าย100 นาที 45 วันนะครับให้เรากด ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอจดแป๊บหนึ่งเนาะ จดตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเช็คดูนะครับ ดอกจัน 906แล้วก็ดอกจัน 00แล้วก็ สี่เหลี่ยมนะเดี๋ยวเราจะไปเช็คดูนะครับปึ๊บ อันนี้ผมจะไปเช็คของไมค์นะครับผมใช้ซิมไมค์เนาะแล้วก็อีกซิมหนึ่งของวันทุกคอนะครับเดี๋ยวเราจะ มาสมัครอีกนะครับ แล้วก็ กดดอกจัน 906 ดอกจันนะครับอันนี้ก็ให้เราไป สมัครดูเนาะเผื่อใครไม่มีเงินในโทรศัพท์อย่างนี้ก็มันสามารถช่วยเราได้นะครับเช็คดูนะครับ นี่นะครับได้นะเรียบร้อยแล้วนะครับโปรโมชั่นของคุณคือไมค์ตัวนี้นะครับมาเห็นไหมครับผมสมัครตอน 9 นาฬิกานี่ครับ คือได้แล้วนะ100 นาทีนะครับตัวนี้ โอเค แต่ว่าไอ้เงินของผมมันมีอยู่25 บาทเนาะ มันมีข้อความเข้ามาปุ๊บ นี่นะครับปุ๊บนะครับโปรโมชั่นของคุณคือตัวนี้นะครับนี่ สิ้นสุดวันที่ 16 นะครับ เดือน 6 นะครับนี่นะครับเวลา 9 นาฬิกาเนาะอันนี้สิ้นสุดนะครับตัวนี้เห็นไหม เท่านี้เองก็ลองไปเช็คดูเนาะเดี๋ยวของวันทุกคอเราจะมาทำดูอีกทีนะครับ พอดีสักพักมันก็มีข้อความเข้ามานะครับ นี่นะครับเราก็จะเข้าไปดูนะครับ นี่ ปึ๊บเห็นไหมครับนี่ คุณได้รับสิทธิ์โทรฟรี100 นาทีทุกเครือข่ายจาก AIS นะครับ ตัวนี้นะครับ หมายความว่าผมได้เรียบร้อยแล้วก็ เวลาเราไปเช็คก็ให้กดตามที่เขาบอกนะครับ เมื่อกี้ผมลืมแล้วแหละไอตอนที่เขาให้กดเช็คเดี๋ยวผมบอกนะตอนที่เราได้ รับสิทธิ์แล้วเมื่อกี้ที่ว่าให้เช็คดูนะครับแป๊บหนึ่งเนาะ เมื่อกี้ ก็เดี๋ยวจะระบุไว้กันแล้วกันเนาะวิธีเช็คที่ได้รับ100 นาทีเมื่อกี้นะครับที่บอกไว้นะ ตอนนี้ก็ลองให้เราไปทำดูนะครับขอบคุณครับ ทุกเครือข่ายนะครับ